ความสวยของน้องจินนี่
ได้แม่ได้แม่
ได้ไหมอ๋อ เครดิตอยู่นี่ให้เครดิตด้วยให้เครดิต
แต่ถ้าอันไหนที่ไม่ดีได้ได้ได้
โด
พ่อพ่อ
พ่อ
เออพ่อ
พ่อพ่อพ่อ
อันไหนดีแม่
อ่าแม่
คุณพ่อคุณแม่ทำงานเขาก็เลือกที่เลี้ยงเป็นผู้สูงอายุหน่อยหนึ่งอ่ะคือเป็นผู้ใหญ่หน่อย
อ่า
เป็นผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่หน่อย
เป็นผู้ใหญ่หน่อยมันเป็นโรงงานแกก็เอาเราไปป้อนคงป้อนข้าวที่นั่นอ่ะนะเราก็สูดเอาพวกกบพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ๋อ กระเตง อ่า
เรื่อย
อ่าแล้วก็ทินเนอร์เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นเด็กติดกาวรุ่น
ที่ไหนอ๋อ
อ๋อ
แรก อ่าชอบชอบมากเอางี้ด้วยกันพ่อเนี่ยสอนเราเนี่ยตอนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยพ่อก็เรียนโรงเรียนเซนโยมผู้หญิงล้วน
มึนดิ
ค่ะ
พอจะไปเรียนที่จุฬาก็กลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเจอชายหญิงละ
อืม
โดนโดนเขามอม
มอม
อ่า
อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นมอมคนอื่นเขา
คุณพ่อสอนไม่ใช่มองคนอื่นเหรอคะ
เรายอมจำนนหรือสยบยอมกับการเมืองที่เลวที่ชั่วแล้วก็โกงมาหรือรับเงินสแกมเมอร์
อืม สวย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาซื้อสสมาซื้อเสียงมันก็ไม่ไหวละ
แกมเมอร์ มันก็ลูปเดิมนะ